สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วครับกับเตอร์วินลำพานตามติดชีวิตวินมอเตอร์ไซค์ ตามติดชีวิตวินมอเตอร์ไซค์บริการฝนตกครับฝนตกครับไปไสกับว่าไดครับมื้อนี้ครับ ถึงในนอกครับแถวต่างจังหวัดครับ แถวต่างจังหวัดบ้านเฮาฝนตกบ่ครับอยู่นี่ครับแถวกิ่งแก้วครับแถวลาดกระบัง แถวสนามบินสุวรรณภูมิครับฝนตกแห้งครับฝนตกแห้งครับ แต่เบิ่งบรรยากาศครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่กิ่งแก้วครับซอยที่สิบสามครับ มันนี่ครับฝนตกครับ หลังจากที่ฮ้อนมาหลายมื้อนะครับฮ้อนมาหลายมื้อมันนี่ก็อ่านบ่อยู่แล้วครับ ตกใจช่วงเที่ยงครับ นี่ครับช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครับหรือว่าห้าโมงเช้าครับนี่ครับ ตก เกือบชั่วโมงแล้วครับเพราะท่านหยุดสักเทียครับ ตกมากก็ดีกันครับจะได้เย็นๆนะครับจะได้เย็นๆครับ อันนี้วินมอเตอร์ไซค์ก็เช่นเก่าเช่นเดิมครับการ หาอยู่หากินยากครับ ว่าเป็นหยังครับมื้อนี้ฝนตกครับ ฝนตกก็ถือว่าพักผ่อนครับพักผ่อนครับประกาศตกเบิดมือนะครับอีกจักชั่วโมงหนึงก็คาดว่าจะหยุดตกนะครับ วินมอเตอร์ไซค์ก็จะได้ทำการต่อช่วงนี้ก็ หลบฝนก่อนครับลดฝน เย็นดีครับเย็นดีครับช่วงบรรยากาศช่วงฝนตก บ่คือช่วงแดดออกครับถ้าแดดออกนี่ร้อนครับร้อนแห้งครับ ปกติวินมอเตอร์ไซค์นี่ก็ อยู่เป็นสิบสิบคันครับช่วงฝนตกนี่ก็พากันเข้าบ้านหมดเขาพากันเข้าบ้านหมดแล้วครับแต่เหลือแต่ ผมนะครับกับอีก พี่คนหนึ่งครับ ตอนนี้ก็เป่าดิ้นครับเป่าดิ้น เย็นดีครับเย็นดีครับวันนี้ครับ ช่วงฝนตกเนี่ยก็อยากให้ตกทุกมื้ออยู่ครับตกทุกมื้อแต่ไม่ต้องตกโดนนะครับตกประมาณมื้อละ ชั่วโมงสองชั่วโมงก็พอนะครับแค่ตกโดนครับเพราะว่าถ้าตกโดนจะเดือดร้อนนะครับเพราะว่าวินมอเตอร์ไซค์สองของสองแถวหรือว่าแม่ของแม่ค้านะครับ ขายของก็ได้นะครับ บรรยากาศรอบๆครับ ร้านนั้นก็ร้านก๋วยเตี๋ยวครับร้านก๋วยเตี๋ยวครับบ่มีลูกค้าครับช่วงฝนตกครับ คาดว่าสิตกโดนอยู่ครับเนี่ยครับช่วงนี้ครับคาดว่าผมคิดว่าสิตกโดนอยู่ครับเพราะว่านี่ก็ตกมาเป็นเวลาชั่วโมงกว่าแล้วครับชั่วโมงกว่า คิดว่าคุณล่ะครับบ๊ายบายคงสิเศร้าครับถ้าบ่เศร้าแบบคงคงสิขวบครับ คงสิขวบครับ วันนี้ วินมอเตอร์ไซค์ก็ว่างครับว่างครับช่วงฝนตกครับ ถ่ายคลิปกันน้อยครับถ่ายคลิปกันน้อยครับเพราะปัจจัยครับ มาได้ครับคุณได้เสียอุดหนุนวินมอเตอร์ไซค์ครับช่วงฝนตกครับ ถ้าฝนตกนี่ก็หาหากินยากครับหาอยู่หากินยากครับ บรรยากาศที่ แถวถนนกิ่งแก้วครับแถวถนนกิ่งแก้วครับ แถวต่างจังหวัดหรือว่าแถวในฝนตกก็ทักมาบอกนะครับทักมาบอกนะครับตกก็แถวกิ่งแก้วบ่ครับแถวกิ่งแก้วอำเภอบางพลีสมุทรปราการนี่ตกครับ แถวเป็นไหนครับแถวโคราชขอนแก่นอุบลอุดรหนองคาย กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์ครับ สุหลอกสลินที่สะพงศรีสะเกษชัยภูมิชัยภูมิมาตกบ่ครับตกกับทักมาบอกได้นะครับทั้งนี้หนาวแล้วครับหนาวครับ ทั้งนี้ก็เริ่มหนาวแล้วครับเปียกเบิดแล้วครับเปียกเอเล่เบิดแล้วครับพี่น้องไม่ครับ มาสิเขาบ้านกัน มันพวกกระเทือนครับจังไรคนกระเซ้าแล้วครับ เปียกไม่ยากครับเวียนมอไซค์เปียกอะไรไปแล้วนอกข้าวเดียวไปแห้งแล้วครับ มาแล้วครับผู้ที่อุดหนุนวินมอเตอร์ไซค์ครับช่วงนี้ครับ เออ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบปะพบเจอกันคลิปหน้าครับดรดิลพาตามติดชีวิตวินมอเตอร์ไซค์ครับ พบเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ